ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ จอจอเลยมื้อนี้ ฮ้อนบ่ฮ้อนก็เบิ่งเอาครับนะ ทั้งคนทั้งงัวเลยอยู่นี่ นี่ ทำความสะอาดกัน ปานแดงกับ น้ำตาล ครับ อัดเขียดกันเลยครับนะ เอาใกล้บ่ได้ครับตั้งแต่สนตะไคร้สนเข้ามานี่ จับบ่ค่อยได้เลยครับนะแม่น้ำตาล อ่ากับปานแดงนี่ คู่หูสุดแสบนี่สองตัวนี่ จับยากครับ แต่มื้อนี้เขามาอยู่ใกล้คนใดครับมื้อนี้ เป็นยังมีสิบินบ่ <laughs> บ่ใส่ยานมีดบินครับ
เหยียบมีดกูน่ะมึงงานเขาเด้
เอามีดออกจากข้าง อัดกันเลยครับเอา ฮ้อนครับฮ้อนเอา สู้บ่ไหวเขาห่มหมดแล้วของถ้าบ่ใส่ก็ออกไปแล้ว ก็ถึงคิวของคอกSanMinifarmเขามาแทน ตัวได้สู้ก็กินไปอยู่ข้างนอกครับอ่ะ เราสามสิบเจ็ดองศาครับนะ คาดว่าอากาศนี่บ่มีลมครับอบอ้าว คือฝนใหญ่สิมามื้อแลงนี่พอได้ไต่อึ่งบ่ดอกมื้อใดก็ได้ถ้าไต่อึ่งครับนะ เดี๋ยวตกมาขนาดว่าข้าวเดียวครับนะเพราะพอสิซุ่มปานใดครับ ซุ่มตะหนา ปุยฝ้ายบ่เข้านำหมู่ครับปุยฝ้ายสู้ครับ ปุยฝ้ายสู้ครับมื้อนี้ กินยาดีอยู่ครับแต่ว่าข้อเสียคือแยกมักลอยไปกินแต่เจ้าของครับ ดื้อครับ ดื้อคือแม่เขานะครับ คือปานแดง เอาไก่บ่ได้คือกันครับ ตั้งแต่น้อยแล้วครับ นี่เพิ่นแม่เพิ่นคลอดเองครับ บ่ได้ทำคลอดบ่ได้เฝ้าครับตื่นขึ้นมาออกคลอดมาเอง อยู่แล้วประมาณห้าเดือนครับนะอายุแล้ว ปุยฝ้าย แม่มันก็นะทำความสะอาดให้แม่น้ำตาลเมื่อกี้ครับเนาะปานแดง อ่าไปทำอากาศทำความสะอาดให้แม่เพิ่นเองครับ แม่แดง ลูกสาวเพิ่น สาวกับแม่เพิ่น ทำความสะอาดให้กัน อืมโอ้เพิ่นไปนอนห่มลางตัวล่ะ นายด่างเขาครับเนาะไปอยู่ห่มลางคือจังใดครับ บ่เห็นหมู่ซะแล้วครับขึ้นฮอดหมู่ไปโดนแล้ว ลอยอยู่คนเดียว ลงมาหาหมู่แล้ว อยู่วางสี่เดือนครับ สามสี่เดือนนี่แหละ ใช่ครับตัด ไม่ยลาบครับเนาะ หาเวลา ในหน้าเราครับเนาะเขตพื้นที่หน้าเรา มา ทวีสับเฮา พี่วะ ซับซับนี่ลูก ซับซับซับ มาไหม บ่มีหยังรอครับเอาหญ้ารออาจจะมาครับเอิ้นซื้อบ่มาได้ครับ <laughs> พี่กับน้องครับเป็นแบบนั้น นี่สามตัวนี่ แม่นเลยครับ พี่ใหญ่เพิ่นพี่ใหญ่จริงๆแม่สีทองปล่อยไปแล้วก็เหลือน้ำตาลนี่ น้ำตาลทวีทรัพย์ ก็ถือเลียอยู่นี่ก็ คำแพงไงถือปุยฝ้ายเลียนี่ นี่ก็ ถือว่า เป็นครอบครัวเพิ่นครับนะ นอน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  แม่แดงเฮา อารมณ์บ่จอยครับหงุดหงิดครับว่าเพิ่นจะท้องได้ ตั้งแต่ เราๆห้าเดือนนะครับเนาะประมาณห้าเดือน แม่แดงกับท้องได้ประมาณห้าเดือน ด่างหน่อยเนาะ เอาให้เบิ่งกันใกล้ๆจ่อๆบรรยากาศครับร้อนอบอ้าวครับเนาะ มันก็เลย เขามาเซาห่มแล้วครับเนี่ย บ่ายสามอะไรครับเนี่ยอากาศยังร้อนอยู่ ประมาณบ่ายสาม อืมถือว่า ให้เบิ่งอบอ้าวแห้งเอาทำมื้อนี้พอๆสำนี้ซะก่อนครับเนาะ บรรยากาศนี่โอ้ร้อนแห้ง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจครับเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ